วันนี้นี่สิ่งที่คุณทำมา ร่วมทางมาและคณะรัฐมนตรีที่ได้ยินเสียงผมเนี่ย มันมีอะไรที่เป็นนโยบายรัฐมาเมื่อคืนเวลา สิบแปดนาฬิกา สายหนึ่งเจ็ดสองขบวนที่สิบ แต่ที่พูดมานี่ไม่ได้ไปหวยจะไปซื้อหรอก ดังนั้นครับวันนี้ก็จะมีพี่น้องนี่มาสมทบหนึ่งและพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนี้เป็นผมเดินทางมารถอาจจะติดสักหน่อยก่อนเดินทางมาถึง เพราะพี่น้องวันนี้มาหลายกลุ่มมาหลายเครือข่ายมาพร้อมกันเรื่องปัญหาทั้งปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของพี่น้องและปัญหาเชิงนโยบายของรัฐ จะอยู่อย่างไรล่ะคุณแพทองธาร คุณนั่งอยู่ในทำเนียบคุณอายพี่น้องที่นอกทำเนียบไว้ไหมปรับปรุงไปเลย พี่น้องที่เดินทางมานะครับก็พักผ่อนกัน เดี๋ยวสิบนาฬิกาจะเป็นทางการเราคงจะได้ร่วมปฏิบัติการร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ยินดียินดีต้อนรับท่านนายกอยากจะเชิญท่านนายกไปที่สาครนะครับ ไป ไปศูนย์กลางของประมง แล้วตอนนี้เรา เป็นตัวของโลกท่านนายก ท่านนายกครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตอนนี้เราในประเทศเราเนี่ยมันมีปัญหาก็คือเรื่องไอโอดีนแต่เราใช้แกะไปกินออก อันนี้อยากจะให้ท่านนายกกลับมาว่า ตอนนี้เราเราแก้ปัญหาตัวของเรา เราต้องใช้
นี่แหละความสวยงามนะครับ บอกว่าความสวยงามของประชาชนนะครับแต่ความเดือดร้อนมีมากกว่าความสวยงามของประชาชน
ยินดีต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้เราตัวนี้เราเคยเจอแล้ว น้องภูมิใจค่ะกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ showcase โดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะใน Thailand Pavilion Expo สองพันยี่สิบห้า Osaka Kansai Japan ค่ะวันนี้นะคะขออนุญาตรายงานความคืบหน้าการจัดเตรียมนิทรรศการไทยค่ะมีมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะในพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรนะคะเราได้จัดธีมของนิทรรศการเนี่ยในชื่อที่ว่าสร้างสรรค์ชีวิตเพื่อความสุขที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ภายใต้หัวข้อ Empower Life for Greatest Happiness สร้างสรรค์ชีวิตเพื่อความสุขภาพ ซึ่งจะเป็นการแสดงศักยภาพภูมิปัญญา
ค่ะจะน่ารักมากแล้วก็มีสีสันที่สวยงามใหญ่ค่ะแล้วก็จะมี คิว อาร์ code ให้เล่นเป็น เอ อาร์ ได้ด้วยนะคะอันนี้เป็น perspective ของ นิทรรศการนะคะที่จะไปอยู่ในโซนด้านในนะค ในด้านในเนี่ยจะประกอบไปด้วย หนึ่งร้อย ศักยภาพสาธารณสุขไทยนะคะแล้วถัดมาค่ะเป็นโซน หมื่น เมนูอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ เอ๊ะทำอย่างไรถึงจะทำให้ผู้เข้าชมทั้งทั่วโลกแล้วก็ชาวญี่ปุ่น ได้รู้จักเมนูอาหารไทยนะคะ ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วก็จะเป็นที่รู้จัก แต่ถ้าแต่จริงๆแล้วอาหารไทยเนี่ยมี
สามารถรับประทานได้ ใช่นี่ซื้อที่ไหนได้บ้างคะ
อันนี้เราขายออนไลน์ค่ะ ขายออนไลน์ แล้วก็ใน vending machine ค่ะ
เนี่ยน่า
เดี๋ยวจะได้
ได้ค่ะ
มีมีมัทฉะด้วยนะคะผักฉะค่ะ
ทำเป็นผักด้วยเหรอคะ
เป็นผัก
เอ๊ะรสชาติมันเหมือนมัทฉะ
ถามไหมคะ
มัทฉะแต่ว่า
อันนี้เป็นผักเป็นผักร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
คนกับผัก
ผักค่ะมันเป็นทำจากผักร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทำจากผักร้อยเปอร์เซ็นต์จริงต้องทานผักนะมันเป็นโปรตีนเยอะมาก
สารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ
อายุมากขึ้นก็ต้องโปรตีนพอ
และเป็นพืชชนิดเดียวที่มีมีวิตามินบี
ใส่น้ำมันอินูลินค่ะ
ใส่โอ๊ตด้วยนะ
ใส่โอ๊ตอินูลินค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ค่ะ เราขอ skip โซนหนึ่งแสนผลิตภัณฑ์
มีมีโรงพยาบาล
ค่ะ และอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่นและจะขาดไปไม่ได้นะคะ เราจะมีการสาธิตนวดไทย โดยหมอนวดเชี่ยวชาญ เฉพาะทางแก้เจ็ดอาการได้ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการ มีนโยบายยกระดับนวดไทยนะก็แก้โรคนะครับใช่ครับก็เริ่มตั้งแต่ไอ้ความหมายแรก
ต้องบอกว่าเออกระพูดว่าออฟฟิศซินโดรม
ครับอย่างแรก
ทุกคนน่าจะ relate
แล้วก็ในงานเอ็กซ์โปครั้งนี้ผมคัดเลือกของฝีมือไปแสดงที่นั่นประมาณเจ็ดคน
โอ้เจ็ดคนค่ะ
นี่เป็นสองเป็นหนึ่งสองในเจ็ดคนครับ
แล้วมีเก้าอี้ให้นวดด้วยไหม
ที่นั่นไว้เตียงหนึ่งแล้วก็เก้าอี้สองครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรไว้แสดงด้วย
การตัดสินใจไทโกชิมาจาก ตรงนี้จะบอกว่าเป็นการนวดแผน ครับ
ขอบคุณนะครับ
ありがとうございます。
นะคะแล้วขอขอมอบ
อนุญาตกล้องนี้นะครับ
และกล้องฝั่งนี้ด้วยนะครับ
หรอ